สวัสดีครับ ผมเซลปอกจากอวยชัยแทรกเตอร์สาขามุกดาหารมื้อนี้ผมมีรถมานำเสนอครับ เป็นรถ TT 3.50 พัดรถเล็กสเปคใหญ่ เหมาะสำหรับเศร้าไฮเศร้าหน้าแน่นอนครับพี่น้องนำสเปคและการใช้งานของรถ New Holland TT 3.50 พัดให้ฟัง เครื่องยนต์ 3 สูบ 2,931 ซีซี เป็นรถ 50 แรงม้า และมาพร้อมระบบเกียร์ Synchro Shuttle 8 เกียร์เดินหน้า 8 เกียร์ถอยหลัง โดยที่บ่ต้องหยุดรถ แต่ต้องเหยียบคลัตช์คือเก่าเด้อพี่น้องบ่แม่นว่าบ่ได้เหยียบคลัตช์มาพร้อมกับกรองอากาศชนิดแห้ง 2 ลูก 2 ชั้น และกรองแก้ว ดักฝุ่นละเอียดอีก 1 ลูก กับคานหน้าคานใหญ่ระบบเปิดขนาดใหญ่เป็นเพลาตรง กับอุปกรณ์ต่อสามารถยกอุปกรณ์ต่อพ่วงได้สูงสุดที่ 1,800 กิโลกรัมกับโปรโมชั่นดีๆ ใบมีดฟรีใบมีดด้านหน้ากับผานพวน และกระจังหน้ากับตะแกรงข้างไฟ LED ฟรีตามเซลน้องใหม่เซลปอกไว้ในใจพี่น้องแน่เด้อครับเด้อกับเซลปอกสาขามุกดาหาร เบอร์โทรติดต่อ 0956717483 หรือว่าสี add ไลน์ ID อยู่ที่เบอร์โทร 0956717483 จังใดกับฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับพี่น้อง สวัสดีครับ